นี่ครับพี่ครับ
ครับ
นี่เรามาที่นี่เรามางานเขาจัดงานหรือเปล่านี่ พ่อลูกสุขสันต์ชมพันธุ์สัตว์น้ำที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำกรุงเทพหนึ่งถึงหกธันวาคม เห็นเปล่า นี่ได้เห็นปลากี่ตัวแล้ว ของกรมประมงกรมประมงนี่ อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
ปลาโลมา
พี่อะไร
พี่ โอวัลติน
โอ้ที่อะไร
สมาร์ท
<laughs> สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำกรุงเทพ Bangkok Aquarium ทะเล
สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เราไปขายน้ำพริกกับทำคลิปที่บ้านนะครับตอนนี้เรามาถึงที่โรงเรียนของเราบ้างคือ
ไม่ใช่โรงเรียน
แถวโรงเรียนไงครับ
อ๋อแถวโรงเรียนใช่ สถานอะไร
สถานี
สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำกรุงเทพพูดดิ
แสดงความสัตว์น้ำสถาน
สถาน สถาน
สถาน
สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำ
สถาน สถาน แสดงความสัตว์นาพันธุ์สัตว์น้ำ
แสดง พันธุ์ สัตว์ กรุงเทพ
กรุงเทพ
Bangkok Aquarium
Bangkok Aquarium
Bangkok
Bangkok คือ
เออ Aquarium
อควาเรียม
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าเราต้องใส่แมส
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวกลัวโควิดไงครับ
<laughs> ไหนพูด
ดูไหมครับโควิดรับ
ไหนพูด ไหนรอเรือไหมเลยครับยาวๆดิ
นะครับ
โอ้โหไปเข้าเร็ว
ตามผมมา สวัสดีครับ
เขาห้ามอะไรเข้าไปเนี่ย
เขา
อันแรกห้ามอะไร
เอาอาหารเข้าไปห้ามเอาเครื่องดื่มไปห้ามเอาหมาไป
ห้ามสัตว์เลี้ยงใช่ไหม
ครับ
งั้น FRANKY เข้าไม่ได้ดิ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่สัตว์เลี้ยงผมเป็นคน
อ่าไปไป โอเคเข้าไปเลย งี้นั่ง โอ้ โห โอ้ปลาเนี่ย
โหปลาอะไรอ่ะ
โอ้ ปลาบึก ปลา
ปลาหมึก
ปลาบึกบึกบอใบไม้
บึก
ปลาบึกเห็นไหมอ่ะ
เฮ้ย กระดูกไดโนเสาร์
ปลาบึกปลาบึกตัวเมื่อกี้นี่ไงตัวใหญ่อะ
อ๋อ
ปลาบึกนี่เห็นไหม โอ้โห
โอ้ โอ้ปลา
ตัวใหญ่
โอ้ปลา
ตัวใหญ่ FRANKY อีก
มันโดนหัวผมอีก
ดูดิไปอีกมีอะไรมีอะไรอีก
นี่มันปลาอะไร ปลาอะไรอ่ะ
ปลา อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
เออ
อุ้ยหายไปแล้ว
มันมันอยู่ตรงกำแพงฟ้ามันอยู่ตรงกำแพง
นี่ตะพัด
นี่ป่า หื
ตะพัดเขียว
กระพัด กระพัด
ตะพัดเขียวเนี่ยนะ สีเขียวเลยนะ
เดี๋ยว
อโลอโลวาน่าออสเตรเลียนี่
เฮ้ย ปลามาจากออสเตรเลีย
ใช่อโลวาน่าออสเตรเลีย
จำได้ไหมครับตอนนั้นน่ะเราเคยมาที่นี่แล้ว
เหรอ
เฮ้ยป๊าป๊าลองดูในแผนที่ดิ
ปลา นี่นี่ปลาเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาสัง
ปลาสัง
สังกวาดเหลือง
โอ้โห
ปลาสังกวาดเหลือง
คิดเดินไป
อืม
คิดเดิน
อืมน่าเต็มเลยน่า
โอ้ เฮ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะ
ไม่มีป้ายบอกไว้ดิปลาเนี่ยนี่ไง นี่
นี่ไง
ปลายี่สกไทย
ปลายี่สกไทยเหรอ
เหลือตัวใหญ่ไปดูใกล้ดิ
โอ้โห มีทั้งตัวเล็กเอ้าตัวเล็กชนกันแล้ว
<laughs> นี่ปลายี่สกครับปลายี่สก
ชนกันอีกแล้ว ไม่มีให้ใครเห็น
ปลาสตือ สีแดง <laughs> ปลาสตือเห็นไหมตัวใหญ่ไหม
เฮ้ย ทางออกเขาบอกว่าอยู่ทางขวา
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ปลา
นี่ปลา ปลาน้ำเงินกับปลาแดง
อ๋อ
ปลาน้ำเงินกับปลาแดงครับนี่
สวัสดีจ้า
เอาดีสวยๆดีสวยๆอย่าไปเคาะนั่นนะป้า
มันมีหลายปลา
เชิญชมอุ้ยนี่เมื่อกี้ดูดิ นี่แล้วดูนี่อะไรอ่ะ จระเข้ ตะโขงนี่ตะโขง ตะโขงจะปากยาวเห็นไหม ดูนี่ใกล้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสิ
ไม่เห็นแล้ว
ไม่ต้องกลัว ตะโขงจะปากยาวจระเข้จะปากสั้นกว่าไหมนี่ นี่จระเข้น้ำจืดเห็นไหมนี่ นี่ เห็นเปล่ารู้จักเปล่า
จ้ะ
เดี๋ยวดูใกล้ๆดินี่ เออ ไหนตะโขง ไหนตะโขงตะโขงจะปากยาวใช่ไหมเห็นไหมปากยาวกว่าดูจระเข้ปากสั้นไหม
มันมีสัตว์ร้ายอยู่คือแมงมุมอยู่ตรงนี้
<laughs>
ป๊าป๊าป๊าดูนี่
ปลากัดปลากัดปลากัด
อื
ปลากัด
มเยอะมาก เยอะสุดๆเลย
อืม
นี่เราอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่าง
ปลาขาวดำยี่สิบตัวเลย
โอ้
นี่
โห
อ้าว
โหครับ
อืม ปลาขาวดำนี่
ปลานี่ก็ปลาเขาดำ
ตัวใหญ่มาก นี่ปลากดดำปลากดดำ
อ๋อ
ปลากดดำ อ้าวนี่นี่
ปลากดดำ
โอ้
นี่มันมาหาปลาปลาด้วย ใช่ไหมอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้มันมาหาปลาปลา
นี่ปลากดเหลืองเนี่ย
ปลากดเหลือง
กดเหลืองกดเหลือง
มีสองตัวแค่นั้นเอง
นี่ไปยืนตรงนี้ตรงนี้
อะไรอ่ะ
รู้เปล่า
โอ้
นี่เรียกปลาแรดพูดดิ
ปลาแรด
แรดแรด
ปลาแรด
ปลาแรด ปลายังรัดเลยเห็นไหม
ว้าว
อืม
มันเล่นลิ้นน่ะเหรอ
อืม นี่สวยนี่สวย
มันเล่นลิ้นน่ะเหรอ
อืม
เฮ้ยป๊าป๊ามาดูนี่
นี่ปลาเสือปลาเสือปลาเสือ
ป๊าดูนี่
ปลาเสือ
โอ้โห ปลาปลาทุกตัว
อะไรครับ
เด็ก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 ทุกตัว ไปนู่นกันหมด
ปลาอีกอง นี่ครับ
ดูเด็กเด็กดิ
ปลาอีกอง
เด็กเด็ก ตัว ดูเด็กๆทุกตัวมันไปนู่นกันหมดเลย โอ้โหแสดงว่าสองตัวนี้มันไม่มันเล่นวิ่งไล่จับกันแน่ๆเลย
อ่าดูที่มีอะไร
อืมอืม
นี่แพ็คเมื่อกี้นี่ปลาม้า ปลาม้าที่คนก็ชอบกินกันเนี่ยนะปลาม้า
เฮ้ยป๊าป๊าดูนี่ ป๊า
ไหนครับ
อืม
โอ้
นี่มันปลาอะไรเนี่ย
นี่เป็นโครงกระดูกปลากระโห้ เห็นไหมมาดูใกล้ๆดิ ใหญ่ไหม
ใหญ่มากใหญ่กว่าตัวผมอีก
หืม
ใหญ่กว่าตัวผม
อืม
นี่ปลาอะไรเนี่ย
นี่ปลากระโห้ต่อจากรอจากปลาตัวจริงนะ
แสดงว่านี้เนื้อหนังของมันเพราะว่ามันไม่มีเนื้อหนังมันก็จะกลายเป็นเหล็ก
นี่มันกินแฟรงกี้ได้เลยนะเนี่ย ใช่ไหม ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้เรายืนเรามายืนนี่ เห็นป่ะ
ใหญ่มากท้องก็ใหญ่ โอ้ย
โอ้ยนี่นี่ไงปลากระโห้นี่ไง
ป๊าไม่กินมันเอา
แต่นี่ตัวเล็ก
เอาก้น ก้นมันใช่ไหม
นี่ตัวเล็กกว่าที่เห็น
ไปพับไปพับท้องเขา ตัวเนี้ย
มีปลาแขยง
ป๊าป๊า
กับปลาชะโอน
ป๊าป๊า ตัวนี้เราไม่ได้อ่านเลย
อะไรครับ
ตัวเนี้ย
ปลาชะโดนี่ไงปลาชะโดนี่ปลาชะโด ปลาชะโด
โอ้โหมันมองกล้องป๊าป๊าหมดเลยอ่ะ
นี่ปลาชะโดเห็นไหมนี่นี่
มันมองกล้องป๊าป๊าด้วยนะ อุ้ย
ปลาชะโด
ไปตาดิเลย
อันนี้ปลา ปลาบ้าปลาปลาบ้า ปลาบ้า
ปลาบ้า เย่บ้าบ้า ผมเห็นปากมันพูดว่าบ้าบ้า
เลย นี่อยู่นี่ นี่
ว้า
พ่อลูกสุขสันต์ชมพันธุ์สัตว์น้ำนี่ หนึ่งถึงหกธันวาคม นี่เขาเรียกว่าปลาเทพามันตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาเทพา
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
นี่เขาเจอมาจากที่ไหนอ่ะ
อ๋อ
จะบอกนะว่าออสเตรเลียที่เดิม
อืม
แล้วนี่เขาเจอที่ไหนอ่ะ
อืม ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
แล้วเขาเจอที่ไหนอ่ะ
เจอที่กรุงเทพนี่ไง
เอ้า
ในประเทศไทยนี่แหละ
แล้วออสเตรเลียล่ะ
อยู่ตามอันนี้ปลาพวกนี้อยู่ตามแม่น้ำโขงกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ประเทศ อืม
นี่ไงเขาถึงจับมาได้นี่ไงว่าเนี่ยอุ้ย ถ้าเกิดเมื่อกี้น้ำว่ายน้ำแล้วเจอปลาอีกแล้วเมื่อกี้จะวิ่งไหม กลัวไหม
กลัวดิ
กลัวไหม
กลัว
<laughs>
เฮ้ยป๊าป๊า เราไปถ่ายที่นี่ก่อน
ปลาชะโดไงอย่างนี้ดูมาดูฟันนี่ดูฟัน เห็นเปล่า มันเป็นพันธุ์เดียวกับปลาช่อนเลยเห็นเปล่า เนี่ย
น่ากลัวมาก
อืม เปล่า นี่ปลาเทพา
ปลาเทพา
นี่ปลาตะโกกปลากระสูบจุดกระสูบขีดโอ้ยเยอะแยะประเทศไทย ครับ
ดาดาดาติวดาดาดาติว
อันนี้ปลาปลาปลาบูทราย นี่ปลาบูทรายมันเหมือนทรายไหมนี่
ว้า
นะนี่มาดูนี่เหมือนทรายไหม อืม
มันอยู่นิ่งมากเลยอ่ะ
อื มปลาบูทราย
ปลาสบู่ทรายเนี่ยนะ
ปลาบูไม่มีสบู่ปลาบู
ปลาบู่ทราย
ใช่
อันนี้ปลา
ปลาหมอช้างปลาหมอไทย ปลาหมอช้างกับปลาหมอไทยื
อ ม
เมื่อไม่สบายต้องมาหาปลาหมอ ใช่ไหม
นั่นมันคนละหมอแล้วเดี๋ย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 ว เดี๋ยว
ปลาพวงปลาเวียนปลาพวงชมพู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เต้นแรงเต้นแรง
เต็มเลยเปล่า
มีไฟอะไรออกมาเนี่ย
ได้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 ดีดี ดีดี
ไฟอะไรออกมาเนี่ย
ดี ดีดี
เด็ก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 
อ่าครับพี่ครับ นี่ นี่คือ
ท่านผู้ชมดูข้างหลัง
ปลาเสือพ่นน้ำปลาเสือพ่นน้ำนี่นี่วันนี้ก่อนปลาเนี่ยเวลาที่มีเหยื่อเนี่ยมันจะพ่นน้ำถ้าแมลงบินอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะ
ดูข้างหลัง อ๋อ
มันจะพ่นน้ำปุ๊บได้เข้าใจไหม
ดูข้างหลัง
อืม อืมหลังปลาเนี่ยดูดิ ปลาเนี่ย ปลาหมอสี ปลาหมอสี เนี่ย
ทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้
ยิ่งยิ่งปูดปูดยิ่งแพงนะ
ยิ่งปูดปูดยิ่งแพงเหรอ
อืม ใช่ ต้องเลี้ยงกันเนี่ยปลาพวกนี้
เฮ้ยแต่ผมสงสัยอะไรอย่างหนึ่ง
อะไรครับ
ทำไมถึงของมันลอยได้
นี่หมอสีนี่ไปดูต่อไปดิ หมอสีครับ อืมพี่รู้จักตัวนี้นี่ ปลาปิรันย่าแดน
ปลาติรันย่าที่มันกินเนื้อคนน่ะเหรอ
รู้จัก ใช่กินทุกอย่างเลยนี่ไง เห็นไหมนี่อย่างนี้นี่เอง
แล้วเขาจับมาได้ไงเนี่ย
อ้าวเขาจับมาได้เลยครับ <laughs> ถ้าจับมาไม่ได้จะมาอยู่ที่นี่ได้ไงเห็นไหมดูดิน่ากลัวไหม
น่ากลัว
อืม
นี่ปลาติรันย่า
นี่แหละ เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมดิท่านผู้ชมครับนี่ไงนี่คืออะไร
ปลาเตรียนรา
ไม่ใช่ปิรันย่า
ปลาติรันย่า
อืม เป็นปลาที่ยังไงเคยดูเคยดูหนังไหม
ผมไม่เคยดูแต่พี่แป้งมันมีเกมปลาติรันย่า
เนี่ยปลาปิรันย่าเป็นไงรู้จักรู้จักไหม
แต่ว่ามันเป็นอีกแบบดึงอ่ะเป็นปลาสีแดงๆอ่ะ
มันปลาอะไร มันเป็น เหรอ
ฟันแหลมๆ
อืม นี่ไงนี่แหละนี่แหละตัวจริงอยู่นี่แหละ นี่แหละปลาปิรันย่าเป็นไง
แต่ว่าในเกมฟันมัน มัน มันออกมาถึงปากมันมันดับแบบเนี้ย
นี่มันในเกมนี่มันของจริงคนละอย่างกัน
ก็ใช่ไง
อืม นี่เรดปิรันย่าใช่นี่แหละ
โอ้โห
แล้วมันจะมีที่สีแดงๆเห็นไหม นั่น
ไปเรากลับบ้านกันเลยดีกว่า
นี่
เลยครับ ตอนนี้ ปลาทุกอย่างเริ่มหมดตอนนี้ผมก็เริ่มกลับบ้าน เฮ้ยป๊าป๊าไปตรงนี้ดิ มันมีปลาเพิ่มเติม
อุ้ยปลาโอ้โหปลาตัวเบ้อเร่อเลยนะ โอ้ยมีปลาอยู่ข้างนอกอีกนะ
ครับ
อ่าปลาเหมือนเมื่อกี้ได้เจอปลาเยอะไหมวันนี้
ครับ
ปลาอะไรบ้าง
แล้วก็ได้เจอพวกเพื่อนๆมา มาระบายสีมันติดรอบๆตรงนี้หมดเลย
เออ
ตอนนี้ร้านก็
ปิดแล้ว ปิดแล้ว มันจะเสือออกนี้ แต่
หลังจากที่ เราออกมาจาก ตึกนี้นะนะครับที่เรา
จากสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำกรุงเทพพูดดิ
ครับ จาก จาก
สถานแสดงพันธุ์
สถานแสดง ความ
พันธุ์
ความสัตว์น้ำ
<laughs> พัน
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 พันพอพานเออ
พัน สัตว์น้ำ
กรุงเทพ
กรุงเทพ
หรือว่าแบงคอกอะไร
หรือว่าแบงคอก
อควาอะไร
สเตชัน
อควาเรียม
อควาเรียม
อ่าบางอย่างเขาจะได้เห็นปลาอะไรบ้างเยอะไหม
ได้เห็นปลาตะเลียนย่าที่มันกินคน ช่วงสุดท้ายเลยปลาตะเพียน
แล้วปลาตัวใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ป่ะปลาตัวใหญ่เต็มเลยใช่ไหม
ปลาตัวใหญ่ๆ
เออ
ว่าแต่ แล้วปลาฉลามเขาลืมไป
ปลาฉลามเออไม่มีเนอะถ้ามีปลาฉลามนะอ๋อมันเป็นสัตว์มันสัตว์น้ำจืดไง
เอา
ปลาฉลามมันอยู่ในทะเล อ่า
มันเป็นสัตว์น้ำจืดเหรอ
ไม่ที่นี่เขาสัตว์น้ำจืดไง
อ๋อไม่ใช่สัตว์ทะเลเหรอ่
ใช
อือหือ โดนข้างๆ
เขากำลังจัดงานอยู่อ่ะ bye bye กันเร็วอย่าลืม
บายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมเอิ่มกดกระดิ่งหรือว่า ถ้าเกิดว่าเข้ามากันแล้วนะอย่าลืม กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะ
สวัสดีครับที่สวยดิ
สวัสดีครับ ไปแล้วนะ เอ๊ะเอาเม็ดผมมาเอาเม็ดผมมา